การธนกรเกิดโภคทรัพย์นะครับ ประธาน และเจ้าของปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอ็กคาร์เทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำ สารคดีเกี่ยวกับไฟทอปธอร่านะครับ หรือเชื้อรา นะครับชนิดที่ต้นทุเรียนเนี่ยกลัวมากเลย นะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ย เราปลูกสวนยางกันเยอะนะครับ เนื่องจากราคาดี ตอนนี้ยางราคาตก นะก็ทุกคนก็โค่นยางมาปลูกทุเรียน คราวนี้ในสวนยางเนี่ยมันก็จะมีเชื้อราเยอะแยะนะครับ โดยเฉพาะเชื้อราไฟทอปธอร่า นะครับ ก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลเยิ้มๆแบบนี้นะครับ นี่ส่วนนี้เขาได้เอา ตัวไตรโคโดมาฆ่าเชื้อรามานะครับ แต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำวิธีแก้นะครับ เขาใช้ตัวไตรโคโดมาเนี่ยใส่เข้าไปแต่พอเราขูดออกจะเห็นเลยนะครับว่า ไฟท็อปหรือเชื้อรา เรียกว่าเรือราท็อปเห็นไหมฮะยังฝังอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นการใช้ไตรโคโดมาไม่ได้ผลนะครับเนี่ย เห็นไหมขูดออกมานี่จะเห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเยิ้มๆเนี่ยนี่คือไฟท็อปนะครับ เพราะฉะนั้น
ฝังโคนไว้นะ
เราก็จะขูดออกนะครับ แล้วเราก็จะใช้ มีดอิโต้นะครับมีดอิโต้สับการฆ่าไฟทอปธอร่าเนี่ยต้องฆ่าที่ต้นตอ คือขุดรากถอนโคนนะครับ ก็คือเรา ใช้จอบเนี่ยขูดให้เข้าถึงเนื้อใน นะครับ แล้วก็ใช้ มีดนะครับ เป็นมีดอิโต้เนี่ยดีที่สุดนะครับแงะ ส่วนไหนที่แงะไม่ออกนะครับ ส่วนนั้นก็คือ ไม่ติดนะฮะไม่ติดเชื้อรานะฮะส่วนไหนที่ แงะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ฮะเป็น ขุยๆเยิ้มๆเหนียวๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเชื้อราที่มันฝังในจริงๆแล้วเนี่ย ไฟทอปธอร่ามันติดจากรากนะครับรากแขนง แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาตรงบริเวณ เรียกว่าจุดกำเนิดนะครับของเชื้อราได้ปุ๊บเนี่ย นะเชื้อราก็จะไล่ตาย นะพอเชื้อราตายปุ๊บนะก็จะทำให้เกิดการฟื้นตัวจะแห้ง พอสมมุติว่าพอแห้งเนี่ยจะแตกเนื้อเยื่อใหม่ นะครับ ในบริเวณที่เป็น ร่องนะครับ หรือเป็นบริเวณที่เขากินเนื้อเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการแตกยอดนะครับ ก็คือแตกใบใหม่ นะพอแตกใบใหม่เสร็จนะครับ ถ้าเป็นช่วงออกฤดูก็ จะมีการออกดอกนะครับ แล้วออกลูกนะครับ ตรงนี้เราก็ ช่วยเรื่องไฟทอปธอร่าด้วยขณะเดียวกันนะครับ เราก็บำรุง ลูกนะครับที่มีอยู่ก็คือทำให้ขั้ว นะครับของทุเรียนใหญ่ยาวขึ้นแล้วก็อวบแล้วก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าขั้วสั้นขั้วเล็กนะครับ เวลาทุเรียนมีน้ำหนักสักกิโลหนึ่งเนี่ยมันก็จะร่วงเพราะว่าขั้วจะรับไม่ไหว นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน นะพอปล่อยไปถ้าขั้วไม่ใหญ่ไม่เหนียวเนี่ย พอทุเรียนสัก3 กิโล เป็นช่วงหน้าฝนร่วงอีกนะครับเพราะน่าจะร่วงอีก2 ครั้งก็เลยรีบมาช่วยด่วนนะครับ เพราะนั้นต้นนี้ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่ายังเหลือใบอีกเยอะนะครับ กิ่งก็ยังไม่ตาย นะครับ โอเคนะครับ